เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะในขณะที่ถ้าย้อนกลับไปดูท่าทีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีตประธานสสพรรคเพื่อไทยที่แสดงออกมาโดยตลอดในเรื่องของการหาทางช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศ ก็ชัดเจนนะคะว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมคือเป้าหมายใหญ่ที่มีนัยยะแฝงกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมขอยืนยันว่าไม่เคยคิดจะเป็นหัวหน้าพรรคและไม่คิดจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ที่มาเล่นการเมืองก็เพราะผูกพันกับพันตำรวจโททักษิณตั้งแต่ปี 2516 และเห็นว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมการเล่นการเมืองครั้งนี้เป็นการเล่นรอบสุดท้ายแล้ว จากนี้ไปก็ไม่เอาอีกแล้วตอนนี้ก็เตรียมไว้หมดแล้วสำหรับร่างนิรโทษอภัยโทษที่เขียนโดยผมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วจะให้ท่านสมชายอดีตผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ตรวจทาน นี่คือยุทธการเอาทักษิณกลับบ้าน ขณะเดียวกันกับการให้สัมภาษณ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ในหลายครั้งก็ยอมรับว่าแนวคิดการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อความเป็นธรรมทางการเมืองคือหนึ่งในหลักการทำงานของพรรคเพื่อไทยหากได้รับโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และก็ยอมรับด้วยว่าพันตำรวจโททักษิณก็รวมอยู่ในผู้ที่จะได้รับความเป็นธรรมจากหลักการสร้างความเสมอภาคทางกฎหมายหลังช่วงเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 รวมถึงในระหว่างการเดินสายปราศัยที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ยอมรับว่าแนวทางการพิจารณาการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ได้มีการมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบุคคลที่เคยประกาศว่าจะใช้พรบนิรโทษกรรมหรือพรบอภัยโทษ เป็นยุทธการนำพันตำรวจโททักษิณกลับบ้าน ทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ ในการพิจารณารายละเอียดทั้งหมด ถึงตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนในระดับสำคัญแล้วนะคะว่ากำหนดการกลับประเทศของพันตำรวจโททักษิณท่ามกลางความคาดหวังว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะได้เป็นผู้นำประเทศเกี่ยวโยงกันอย่างไร แต่รายละเอียดขั้นตอนการออกพรบนิรโทษกรรมและพรบอภัยโทษ คืออะไรไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณนิกรเลิศพิสิทธากูลผู้สื่อข่าวสำนักข่าวทีนิวส์กันค่ะ
การนิรโทษกรรมเนี่ยนะก็คือการทำให้การกระทำที่มีกฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดเนี่ย ไม่ถือว่าเป็นความผิดนะคือพูดง่ายว่ายกเว้นความผิดสำหรับการกระทำนั้น ว่าไม่เป็นความผิดอีกต่อไปเมื่อมีกฎหมายฉบับนั้นเกิดขึ้น หลักการของการทำนิรโทษกรรมเนี่ย นะเนื่องจากมันเป็นการล้างความผิดที่มีอยู่ตามกฎหมายมันจึงต้องอาศัยกฎหมายในระดับเดียวกัน ในการที่จะทำให้ล้างการกระทำที่ไม่เป็นความผิดหรือยกเว้นความผิดนั้นนะ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยการกำหนดความผิดทางอาญาทั้งหลายเนี่ย มันจะต้องตราโดยพระราชบัญญัติตามหลักการของรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นหลักทั่วไปเพราะฉะนั้นการออกกฎหมายนิรโทษกรรมจึงต้องออกเป็นพระราชบัญญัติอันนั้นเป็นหลักการขั้นต่ำที่สุดคือเป็นพระราชบัญญัติสำหรับการนิรโทษกรรม นะฮะเพราะฉะนั้นโดยฐานะของพระราชบัญญัติเนี่ยนะฮะ มันจึงต้องไปดูว่ามีกฎหมายใดที่เทียบเคียงกับพระราชบัญญัติได้บ้างซึ่งในที่นี้ในลำดับศักดิ์เดียวกันก็คือพระราชกำหนด นะฮะความแตกต่างระหว่างพระราชบัญญัติกับพระราชกำหนดก็คือว่าพระราชบัญญัตินั้นเป็นกฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้ตราขึ้น นะฮะขอประทานโทษเป็นกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นตามคำแนะนำของฝ่ายนิติบัญญัติ นะแต่พระราชกำหนดเนี่ยเป็นกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ได้ตราขึ้นโดยคำแนะนำของฝ่ายบริหาร แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายนิติบัญญัติ เพราะฉะนั้นความต่างกันมันจึงอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเป็นพระราชบัญญัติแล้วพูดง่ายๆก็คือสภาเป็นคนออกแต่พระราชกำหนดนั้น รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ออก นะฮะแต่ว่าการออกโดยสุดท้ายก็ต้องไปขอความเห็นชอบของ ฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อใช้ตราเป็นพระราชบัญญัติต่อไป ฐานะของสองงานนี้เป็นยังไงฐานะเท่ากันมีฐานะเท่าเทียมกัน นะฮะ การตราพระราชกำหนดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการใช้อำนาจ ของฝ่ายบริหารในการตรากฎหมายซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ยอมให้ฝ่ายบริหาร สามารถตรากฎหมายที่มีฐานะเทียบเท่ากฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติได้ แต่เป็นการตรากฎหมายที่มีเงื่อนไข ไม่ใช่ให้ทำไม่ได้ให้ทำทุกกรณี นะซึ่งในที่นี้ก็ในกฎหมายไทยเนี่ย นะเขาให้ทำได้2กรณีก็คือกรณีตามมาตรา 184 ของรัฐธรรมนูญปี 50 กับมาตรา 186 ของรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 184 เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรก็ได้ฮะแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุ4ประการก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของประเทศ นะฮะการป้องกัน ภัยพิบัติสาธารณะหรือความปลอดภัยสาธารณะ นะฮะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการป้องกันภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแก่สาธารณะ นะอันนี้ก็คือเงื่อนไขของมาตรา 184 หมายความว่าจะออกพระราชกำหนดได้ต้องมีเหตุ4ประการ นะฮะแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยต้องพิจารณาและมีความจำเป็นเร่งด่วนและความฉุกเฉินเร่งด่วนและจำเป็นไม่งั้นจะ แก้ไขภยันตรายนั้นไม่ได้ นั่นก็อันที่1สำหรับเงื่อนไขที่1ของการออกพระราชกำหนดโดยที่เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารตามมาตรา 184 ประการที่2ก็คือ อำนาจในการออกพระราชกำหนด ประการที่2ก็คือกรณีมาตรา186ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือเรื่องภาษีอากร นะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงค่าเงินการเปลี่ยนพิกัดอัตราภาษี โดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ใครรู้เพราะถ้ารู้แล้วเนี่ยมันจะมีการกระทำการในทางเศรษฐกิจบางอย่างเช่นการกักตุนสินค้า นะฮะหรือมีการที่จะ ไปปั่นในราคาสินค้าบางตัวนะฮะหรือทำให้เกิดปัญหาเรื่องทางการเงินเกิดขึ้นเนี่ยหลักการก็คือต้องทำโดยลับ นะฮะ ฝ่ายเขาก็ให้อำนาจในฝ่ายบริหารที่จะเสนอให้มีการตราพระราชกำหนดขึ้นได้เพราะต้องทำเร่งด่วนเพราะไปผ่านสภาต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
ครับ
กว่าจะผ่านสภาสุดท้ายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาไปหมดแล้วหรือมีปัญหาทางเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นก็มี2เงื่อนไขสำหรับการออกพระราชกำหนดในรัฐธรรมนูญไทยก็คือกรณีมาตรา184กับมาตรา
ครับ
186นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูฮะว่าการที่จะนิรโทษกรรม นะครับซึ่งหลักเนี่ยมันต้องทำโดยพระราชบัญญัติเนี่ย
อืม
นะฮะ มันจะตราพระราชกำหนดได้ไหม
ครับ
นะก็ต้องไปดูว่ามันเข้าเงื่อนไขของการตราพระราชกำหนดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจะเข้ามาตรา184หรือเข้ามาตรา
ครับ
186นะถ้าเป็นการนิรโทษกรรมเนี่ย นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ ภาษีอากรเรื่องเงินทองเนี่ยก็อาจจะ กล่าวได้ว่า อาจจะทำได้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมความผิดทั้งหลายเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันเข้ากับเรื่องความการรักษาความปลอดภัยความปลอดภัยสาธารณะ เรื่องความมั่นคงในทางเศรษฐกิจหรือว่าการป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็สามารถที่จะขอตราพระราชกำหนดได้เหมือนกัน แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าเหตุที่จะมานำไปสู่การตราพระราชกำหนดนิรโทษกรรมที่กำลังพูดกันในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขทั้งสองมาตรา
อืม แล้ว พรบอภัยโทษตรงนี้นะครับ
กฎหมายอภัยโทษเนี่ยมันเป็นอำนาจขององค์พระประมุขนะฮะตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญตามมาตรา 191 การนิรโทษกรรมกับการอภัยโทษนั้นต่างกัน
อืม ครับ
นะตรงที่ว่าการอภัยโทษไม่ได้บอกว่าเป็นการยกเว้นความผิด
อืม
แต่ถือว่าการกระทำความผิดนั้นไม่ต้องได้รับการลงโทษอีกต่อไป
ครับ
นะซึ่งหมายความว่าโดยหลักทั่วไปแล้วผู้ที่ได้รับการอภัยโทษนั้นต้องถูกลงโทษอยู่
อืม
และจึงได้รับการยกเว้นไม่ลงโทษต่อไป
ครับ
นะส่วนนิรโทษกรรมนั้นถือเลยว่าการกระทำนั้นเกิดมาแต่ต้นนั้นไม่ถือว่าเป็นความผิดเป็นเหตุยกเว้นความผิดตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเรื่องนิรโทษกรรมกับอภัยโทษเป็นคนละเรื่อง
ครับ
นะอภัยโทษไม่ได้ไปนิรโทษกรรม นะไม่ได้ไปนิรโทษกรรมแต่การนิรโทษกรรมนั้นน่ะมันไม่มีความผิดเกิดขึ้นเลยเพราะนั้นก็ไม่มีเหตุให้ไปอภัยโทษ
ครับ
เป็นคนละเรื่องกันฮะ
อืม
และจากข้อมูลในเชิงวิชาการที่สะท้อนถึงโอกาสและความเป็นไปได้ของการเดินหน้าออกกฎหมายอันเกี่ยวเนื่องกับความพยายามทำให้พันตำรวจโททักษิณพ้นมลทินก่อนกำหนดการเดินทางกลับประเทศในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ก็ยังมีประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณากันต่อไปค่ะว่าผลการกระทำอย่างนั้นจะนำไปสู่ความปรองดองของคนในชาติจริงหรือไม่
อย่างที่เห็นอันนี้ครับวันนี้เนี่ยก็จะมีคนที่มามากหลายแล้วก็คนที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมในณที่นี้อีกนะครับแล้วคิดว่าถ้าเกิดมีการจะเสนอกฎหมายนี้เข้าสภาจริงๆเนี่ยเราก็จะรวมตัวกันที่สภาเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านครับ
อย่างนี้ก็จะมีการเหมือนการมาลงรายชื่ออย่างนี้อีกไหมคะคุณ
ก็คือ ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดมันกฎหมายเนี่ยคราวนี้ก็ต้อง10,000 20,000รายชื่ออะไรเนี่ยเราก็บอกมีคนยื่นบอกว่าเสนอกฎหมายเราก็จะคัดค้านกฎหมายอันนี้นะครับแล้วก็ต้องรวมตัวกันนะครับแล้วอาจจะมีการชุมนุมกันที่หน้าสภา นะครับเพื่อที่จะคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมอันนี้ครับ
ในขณะเดียวกันกับจุดยืนของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย โดยนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรก็ประกาศความพร้อมจะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านการออกกฎหมายลบล้างความผิดให้กับพันตำรวจโททักษิณอย่างถึงที่สุด ถ้ามีนิรโทษกรรมหลังพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและใช้เสียงข้างมากไปทำลายกฎหมายเหมือนปี 2549 พันธมิตรจะออกมาต่อต้านแน่นอน และโดยข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มบุคคลที่ถูกพันตำรวจโททักษิณเรียกว่าขาประจำเท่านั้น ที่ส่งสัญญาณจะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านความพยายามใดๆที่จะทำให้พันตำรวจโททักษิณพ้นจากความผิดเพื่อเดินทางกลับประเทศในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เพราะแม้แต่นักวิชาการอย่างดร.เขียนธีรวิทย์ศาสตราจารย์กิติคุณ สาขารัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็นำเสนอบทความเรื่องสงครามระหว่างความเท็จกับความจริง ที่มีเนื้อหาสาระบ่งชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมฉ้อฉลของพันตำรวจโททักษิณในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแผนปลุกระดมมวลชนคนเสื้อแดงให้ออกมาใช้ความรุนแรงจนนำไปสู่เหตุการณ์อันเลวร้ายต่อชาติบ้านเมืองในช่วงปี 2552 ถึง 2553 รวมทางดร.เขียนยังได้แสดงการคัดค้านและเชื่อว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณจะนำไปสู่การลุกฮือของคนไทยที่ต้องการเห็นพันตำรวจโททักษิณเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งแน่นอนว่าปฏิบัติการทางการเมืองของพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใด เพื่อทำให้พันตำรวจโททักษิณพ้นผิดก็คือเขาลางความวุ่นวายประเทศรอบใหม่ที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการที่จะนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำผิดโดยไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนในประเทศ อาจจะส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของคนไทย ที่อาจจะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะถ้าบุคคลใดทำความผิดแล้วศาลตัดสินว่าผิด แต่ก็ไม่ยอมรับคำตัดสินและใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้รับการอภัยโทษ ประเทศนี้คงมีคำว่าสองมาตรฐานอยู่จริงๆอย่างที่กลุ่มคนเสื้อแดงเคยพูดไว้ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก